ฉันแพ้แล้ว เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยฮะ ก็ลูกแก้วมันหลุดมือนี่ เธอจงใจ จะให้ฉันเป็นคนชนะงั้นสินะ คิดว่าฉันจะซาบซึ้งในบุญคุณหรือไงฮะ ไปโยนใหม่ โยนยังไงก็ไม่มีทางชนะหรอกนะ <laughs> ให้ฉันแพ้น่ะดีแล้ว เลิกทำไปไม่แคร์อะไรแล้วกลับไปโยนใหม่ได้แล้ว ฉันไม่มี อะไรนะ เธอยังมีเหตุผลที่ให้รอดกลับไปให้ได้ไม่ใช่เหรอ แต่ฉันไม่มี ตอนที่เธอถามว่าจะออกไปทำอะไร ฉันก็คิดอยู่ตั้งนานว่าจะไปทำอะไรดีนะ แต่คิดได้ตายยังไง ก็คิดไม่ออก เขาที่มีเหตุผลให้อยู่ต่อควรจะรอด ไม่ใช่เหรอ เธอน่ะ ต้องออกไปให้ได้นะ แล้วก็ ไปหาแม่ให้เจอ คังเซบยอก ขอบใจนะ ที่มาเล่นกับฉันน่ะ